มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม
เหมือนที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำสาปกาแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
มีค่าล้ำ เลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไร เท่าไร ในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานไม่อยู่ไหว
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
รู้วันแตกสลายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
จากเจ้าชายสัตว์หล่นฟ้าทิ้งทุกีสิ่งมาเข้าป่าดง
บัณฑิตกล่าวขาน ว่าเป็นสิ่งด วันนี้ เรามีธรรมะ
ที่เมื่อไฟแห่งไหลหลง
เรามาพบพระศึกษาชีว
บำเพ็ญทุกขกิริยา
ี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
น้ำตาจะหิ่งห้อยร่องรอยทุกโศกเวทนา
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางสว่าง
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ธัมโมหาเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน คนเราในปัจจุบันนี้นี่ค่อนข้างจะใจร้อน อะไรนิดอะไรหน่อยกันนี่ก็จะทะเลาะกันทันทีเลย คำว่าอะไรนิดอะไรหน่อยคือ ผิดใจกัน ผิดใจกันนิดเดียวก็จะ ด่าว่ากันอย่างรุนแรงหรือชกต่อยกันทันทีเลย บางทีก็ ยิงกันตายก็มีฆ่ากันตาย เพราะทุกวันนี้มันอาวุธต่างๆมันหาได้ง่าย เมื่อไม่นานมานี้นี่หลวงตาเห็นข่าวที่เขา จับอาวุธ จับอาวุธจับปืนอาวุธปืนนี่แหละทางออนไลน์บอกว่ามีการ ซื้อขายอาวุธปืนทางออนไลน์ได้หลายพันกระบอกทีเดียว นี่เรียกแสดงให้เห็นว่า อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆทุกวันนี้มันหาได้ง่ายหาซื้อได้ง่าย มนุษย์เรานี่คนเรานี่ก็ ถือว่าเป็นสัตว์ที่มีสติปัญญาดีมีความฉลาดหลักแหลม ถ้าใช้ความฉลาดหลักแหลมนั้นไปสร้าง สิ่งที่จะมาทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน มันก็น่ากลัวเหมือนกันเหมือนกับที่เกิดสงครามขึ้น ระหว่างรัสเซียกับยูเครนนี่ก็ยังไม่จบสักทีเลย หรือหลายๆประเทศก็ผลิต อาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อที่จะเอาไว้ต่อสู้กับศัตรูนะ เกาหลีเหนือประเทศจีนอย่างเนี้ย ถ้าจะว่าไปแล้วทุกๆประเทศก็จะมีอาวุธยุทโธปกรณ์ ของตัวเองเท่านั้นแหละ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อป้องกันตัวเองว่าอย่างนั้น แต่ คนทั่วๆไปก็เอามาใช้เข่นฆ่ากัน ทำไมถึงต้องเข่นฆ่ากัน ก็เพราะว่าขัดผลประโยชน์กัน ขัดผลประโยชน์กัน มีความโลภขึ้นมา เกิดความโลภครอบงำก็ทำให้คน ฆ่ากันได้ นะพี่น้อง แย่งสมบัติกัน เพราะความโลภนะก็ฆ่ากันให้ตายกันไปข้างหนึ่ง นะพี่น้องกันขนาดเป็นพี่น้องกันนะเนี่ย ก็ยังฆ่ากันหรือว่า เป็นญาติพี่น้องกันเป็นพ่อ พ่อแม่เดียวกันอย่างนี้ ฆ่ากันทะเลาะกันเพราะขัดผลประโยชน์กันเพราะความโลภก็ทำให้คนฆ่ากันได้ ความโกรธนี่ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงความโกรธก็ให้ทำให้คน ฆ่ากันได้ นะความหลงก็เหมือนกันหลง ความหลงหลงไม่รู้ตามสภาวะที่เป็นจริงก็ ฆ่ากันได้เช่นเดียวกันมันมืดมัวนะ ความหลงนี่มันเหมือนกับความมืดมาปิดบังตามองไม่เห็น ความผิดถูกชั่วดี บาปบุญคุณโทษมองไม่เห็นแล้วจัดการฆ่าเลยนะ นะหลายปีก่อนนั้น พี่น้องฆ่ากันเอามีดฟันคอกันเลยนะ หลายปีก่อนโน้นนะอยู่แถวแถว อยู่แถวแถว ชนบทยังเกิดขึ้นเลย เพราะฉะนั้นนี่เรียกว่า ความโลภความโกรธความหลงนี่เป็นเหตุให้ฆ่ากันได้ทำลายกันได้ อะไรที่จะมาช่วยบรรเทาเบาบางไม่ให้เกิดเหตุเหล่านี้ขึ้นก็ต้องอาศัยหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ นะที่เรียกว่าอภัยทาน อภัยทานคือการให้อภัยอภัยคือไม่มีภัยไม่มีเวรต่อกัน ทำอย่างไรถึงจะไม่มีภัยไม่มีเวรต่อกัน เราทั้งหลายก็ต้องคิดว่า เราทั้งหลายเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เราไม่ฆ่ากันเดี๋ยวเราก็ต้องตายอยู่แล้วล่ะไม่วันใดก็วันหนึ่ง ไม่เวลาใดก็เวลาหนึ่งเราจะต้องตายจากกันอยู่แล้วอยู่กันดีๆอยู่ด้วยความรักด้วยความปรารถนาดีต่อกัน ไม่ดีหรือนะถ้าเราอยู่ด้วยกันด้วยความรักความปรารถนาดีต่อกัน โลกนี้ก็จะมีความสุขนะอันนี้มัน มันใจร้อนคนทุกวันนี้เนี่ย เมื่อสองสามวันก่อน เด็กวัยรุ่นที่แรกก็หยอกกันหยอกกันไปหยอกกันมาหยอกกัน ผลักกันไปผลักกันมา อ่าไอ้เจ้าหนึ่งผลักแรงขึ้นกำปั้นใส่กันเลยทีนี้ตึ๊บตับตึ๊บตับตึ๊บตับนะต้องมาแยกกันออกนะเนี่ยเพราะอะไรเพราะความใจร้อนจริงๆให้อภัยต่อกันมันก็ไม่มีอะไรแล้วไม่มีเวรไม่มีภัยแล้ว ให้อภัยขอโทษขอโทษนะ พูดให้เป็นหัดพูดคำคำนี้ขอโทษนะ ไม่เป็นไรพอทนได้เนี่ย สุดยอดเลยถ้าเราพูดได้อย่างนี้ ขอโทษนะฉันผิดไปแล้ว อยากได้ยินจังเลยกับปากของคนสมัยใหม่ทุกวันนี้ เราต้องฝึกนะต้องฝึกให้ได้ เวลาเราทำผิดอะไรนี่ ขอโทษนะนะอีกฝ่ายก็บอกว่าไม่เป็นไร นะพอทนได้นะลืมเสียเถอะอะไรอย่างนี้นะ ก็คงจะดีไม่น้อยต้องฝึกฝนอบรมแล้วก็ต้องให้เห็นความสำคัญของการให้อภัยถ้าเราให้อภัยต่อกันนี่มันก็ตัดเวรตัดภัยต่อกัน ไม่มีเวรไม่มีภัยต่อกันเลยนะอยู่ด้วยกันด้วยความผาสุกพระพุทธองค์เนี่ยทรงเป็นแบบเป็นอย่างนะพระองค์เนี่ยไม่ถือโทษโกรธเคืองใครเลยไม่อาฆาตพยาบาทมาตร้าย ต่อใครเมตตาอย่างเดียวพระพุทธองค์เนี่ยเมตตาความรักความปรารถนาดีกรุณาสงสารผู้คนทั้งหลายอย่างเดียวเลย ขนาดพระเทวทัต พระเทวทัตเนี่ยถือว่าเป็นจอมมาร จอมมารจอมร้างจอมผลาญ เป็นศัตรูคู่อาฆาตพระองค์ แต่พระองค์ไม่เคยคิดว่าพระเทวทัตนี่เป็นเป็นคู่อาฆาตเป็นศัตรูของพระองค์ พระเทวทัตนี่ จ้างให้จ้างให้นายขมังธนูนี่ มาดักยิงพระองค์ พระองค์ก็ไม่โกรธ อ่า ให้เอาช้างตกมันมาไล่ฟาดไล่ฟันไล่เหยียบพระองค์ก็พระองค์ก็ไม่โกรธ เห็นไหมเรียกว่า ส่งก้อนหินก้อนอิฐมาพระองค์ก็ส่งดอกไม้กลับ ไม่ถือโทษโกรธเคือง อย่าง นางมาคันธิยาเนี่ยจ้างคนมาด่าพระองค์ด่าด่าด่า ขุดลากถอนโคน ไม่รู้ว่าเอาคำไหนต่อคำไหนมาด่าพระองค์พระองค์ก็เฉยแผ่เมตตาให้ แต่พระอานนท์นี่ทนไม่ได้ หนีไปที่อื่นเถิดพระเจ้าข้าหนีไปที่อื่นเถิดไปไหนอานนท์ ไปในที่ที่เขาไม่ด่านะ เราบอกว่า ไปในที่ไหนล่ะถ้าด่าถ้าที่ตรงนั้นเขาด่าแล้วจะไปที่ไหนอีกล่ะไปที่อื่นอีกพระเจ้าข้า ไม่เป็นไรอานนท์เราอยู่ที่นี่แหละ คนที่ด่าพระตถาคตเขาด่าไม่เกินเจ็ดวันหรอก เดี๋ยวเขาก็เหนื่อยนะก็จริงๆไม่เกินเจ็ดวันพวกนั้นก็หยุดด่านะ คนเราเนี่ยถ้าด่ากันมันก็ด่าไม่นานแป๊บเดียวเท่านั้นเอง นะเหมือนกับพวกสสทั้งหลายนี่ด่ากันในสภา นะออกมาจากห้องประชุมก็เป็นเพื่อนกันกอดคอกัน ไม่มีเรียกว่า ไม่มีมิตรและศัตรูอันถาวรไม่มีใครเป็นมิตรและศัตรูที่ถาวร อยู่ด้วยกัน แต่ถ้าผลประโยชน์ขัดกันก็ฆ่ากันเลยนะฆ่ากันเลยทันทีฆ่ากันง่ายได้ เราต้องถืออภัยทานนี่เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ให้ท่องไว้เวลาเราทำผิดอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยฝึกฝึกใจของเราให้อภัยต่อเพื่อนก่อน อย่าไปรอให้อภัยตอนตายแล้ว ตอนตายแล้วโน้นไปวางดอกไม้จันทร์อ๋อขออภัยนะขออภัยนะอย่าถือโทษโกรธเคือง มันไม่มีประโยชน์ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยให้อภัยตอนเป็นๆเนี่ยตอนนี้เป็นจะได้อยู่ด้วยกันดีๆยิ้มแย้มแจ่มใสต่อกัน เวลาเราทำผิดต่อกันก็อย่างที่หลวงตากล่าวในตอนต้นว่าขอโทษนะฉันขอโทษไม่เป็นไร พอทนได้ลืมเสียเถิด เราก็จะได้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน มองตากันได้สนิท ไม่ต้องมองกันแบบ ตาเขียวปัดใส่กันเลยนี่ ท่านมหาตมะคานธีนี่ถือว่าเป็นเป็นนัก เป็นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ เป็นนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่เป็นต้นแบบของการให้อภัยเลย ท่านเป็นนักกฎหมาย ช่วยคนนะเป็นนักกฎหมายช่วยคนเป็นทนายความช่วยคน ไม่เหมือนทนายความบางคนนะ บางคนนี่นะกินสินบาทคาดสินบน ยุให้รำตำให้รั่วนะ ยุให้รำตำให้รั่วนี่หมายความว่า เอาทำให้ฝ่ายที่ ฝ่ายถูกเป็นฝ่ายผิดฝ่ายผิดเป็นฝ่ายถูกอะไรอย่างนี้เนี่ย เพื่อจะให้ได้เงินอีกฝ่ายหนึ่งเยอะๆแต่ท่านมหาตมะคานธีนี่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้น ท่านช่วยนะช่วย ช่วย ขนาด ท่านไม่ใช่ฝรั่งท่านยังช่วยพวกฝรั่งนะไปอยู่แอฟริกาเนี่ยพวก ผิวดำนะพวกผิวดำถูกกดขี่ข่มเหงถูกพวกผิวขาวกดขี่ข่มเหงท่านก็ไปช่วยจนกระทั่งพวกผิวดำเนี่ยชนะพวกผิวขาวมันก็โกรธนะโกรธท่านมหาตมะคานธี ตอนนั้นท่านกลับไปประเทศอังกฤษกลับมาทีนี้กลับมา จะลงอ่าลงจากเครื่องแล้วอยู่ในห้องจะออกมาพวกนั้นมาประท้วงเลยพวกผิวขาว พวกผิวขาวมาประท้วงว่าเอาตัวคานธีมาตัวคานธีมาจะเอาไป ห้อยคอประหารตรงนี้แหละนะเอาไปแขวนคอ นะพวกตำรวจพวกเจ้าหน้าที่ว่าอย่าไปอย่าอย่าออกไปอย่าออกไปท่านอย่าออกไป ออกไปไม่ได้เราให้พวกนี้กลับบ้านเสียก่อน อืมรอจนกระทั่งค่ำมันก็ยังไม่กลับบ้าน ท่านคันธีว่าเราฉันจะลงไปฉันจะลงไปลงไปไม่ได้ท่านถ้าท่านจะลงไปจริงๆให้แปลงให้แปลงโฉมให้แต่งตัวเป็นผู้หญิงลงไปเออนั่นไม่ใช่นิสัยของคนกล้า ไม่ใช่นิสัยของนักต่อสู้อย่างแท้จริงจะแต่งตัวปลอมตัวเป็นผู้หญิงไปอย่างนั้นไม่ใช่เอ้าใครจะทำร้ายทำลายก็ไม่เป็นไรหรอก คานธีก็ลงไปนะลงไปก็มีตำรวจคุ้มกันลงไปแต่คนมันเยอะกว่านี่เขาก็พากัน ทุบตีคานธีนะหัวล้างข้างแตกตำรวจก็กัน กันออกแล้วก็เข้าไปในบ้านของอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นคนร่ำคนรวยเขาก็ล้อมบ้านไว้ ล้อมบ้านไว้เอาเอาคันทีออกมาคานทีออกมาก็พาคานทีออกไปหลบออกไปทางหลังบ้านไปสถานีตำรวจไปแจ้งความตำรวจก็ถามว่าจำหน้าคนที่ทำร้ายท่านคานทีท่านน่ะได้ไหม คานทีก็ตอบว่าจำได้เห็นหน้าชัดเจนแต่ฉันไม่เอาเรื่องไม่เอาเรื่องเอาราวเขาหรอกฉันให้อภัย เห็นไหมขนาดถูกทำร้ายขนาดนั้นแทบเอาชีวิตไม่รอดก็ยังให้อภัย นี่อภัยทาน เนี่ยเรียกว่าเป็นผู้มีธรรมะในจิตในใจจริงๆเลย ในที่สุดท่านก็เอาชนะของผู้คนเหล่านั้นได้เอาชนะจิตชนะใจนี่แหละพระพุทธองค์ท่านถึงตรัสสอนว่าเอาชนะ เอาชนะความชั่วด้วยความดีนะอสาทุงสาธุนาชิเนชนะความชั่วด้วยความดี ชนะคนไม่ดีด้วยความดีนะทำเอาความดีชนะ นะแม้ว่าจะเสียชีวิตแม้จะเอาชีวิตเข้าแลกก็ยอมแม้จะเอาชีวิตเข้าแลกก็ยอมยอมเสียสละเอามันคุ้มกันไหมล่ะคุ้มกันไหมอย่างน้อยที่สุดก็ปรากฏชื่อไว้ในโลกาว่าฉันเอาชนะ เธอได้แล้วด้วยความดีของฉัน นะเพราะฉะนั้นในสังคมเราปัจจุบันนี่ให้เรารู้จักให้อภัยต่อกัน อย่าถือโทษโกรธเคืองซึ่งกันและกัน อย่าอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนกัน เราอยู่ด้วยความอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนกันนี่มันน่าอยู่หรือโรคในสังคมของเราอย่างเช่น ในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งมีการเลือกตั้ง มีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน อีกฝ่ายได้อีกฝ่ายไม่ได้ ฝ่ายที่ไม่ได้ก็ถือโทษโกรธเคือง นะไม่ยอมร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเวลาทำงานทำการต่างๆมันใช่หรืออย่างนั้นนะ มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรไม่ทำให้บ้านเมืองไม่ทำให้ชุมชนเกิดการพัฒนาถ้าหันมา หันมายอมรับความพ่ายแพ้เป็นนักกีฬา ยอมพ่ายแพ้ยอมรับความพ่ายแพ้ว่าเออประชาชนเขาเลือกฝั่งโน้นไม่เลือกฝั่งนี้ ยอมรับยอมรับตามความเป็นจริงเป็นนักเลงจริงๆให้อภัยต่อการที่อาจจะว่ากล่าว ด้วยคำพูดที่ไม่ดีไม่งามต่อกันด่ากันขุดลากถอนโคนขึ้นมาด่ากันในช่วงที่มีการเลือกตั้งนะ ก็ไม่เป็นไรให้อภัยต่อกันให้อภัยไม่เป็นไรฉันขอโทษ ฉันยกโทษให้นะ เห็นไหมอย่างพระ อย่างพระในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาไปกราบคารวะครูบาอาจารย์ไปทำสามีจิกรรมกัน ก็ไปกราบขอโทษท่านนั่นแหละนะ ไปกราบขอโทษท่านมหาเถเรปมาเทนะทวารัตเยนะตนกตังสัพพังอปราทังขมตุโนพันเตนะ ขอพระเถระจงอดโทษจงยกโทษให้ พวกข้าพเจ้าด้วยเถิดที่ได้ล่วงเกินทางกายวาจาและใจ อย่างใดอย่างหนึ่ง พระเถระก็บอกว่าอหังขมามิตุมเหหิปิเมขมิตพังเราอดโทษให้นะและเธอก็อดโทษให้เราด้วยยกโทษให้เราด้วย พวกพระที่ไปก็ว่าขมามะพันเตข้าพเจ้าก็ยกโทษให้ท่านเช่นเดียวกัน เราทั้งหลายซึ่งเป็นชาวพุทธ ซึ่งเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็เรามาบูรณาการใช้ มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราในครอบครัวรู้จักให้อภัยต่อกันในครอบครัวพ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกันก็อย่าโกรธอย่าเคืองกันพี่น้องทั้งหลายก็อย่าโกรธอย่าเคืองกันอยู่กันด้วยความรักความเมตตาสังคมก็จะร่มเย็นชีวิตเราก็จะมีความสุขมันอยู่กันด้วยความสุขนะอยู่กันด้วยความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสต่อกัน ชีวิตมันก็มีรสมีชาติแห่งความสุขสดชื่นแจ่มใสตลอดไปไม่มีความขัดเคืองใดๆต่อกันเพราะเรารู้จักให้อภัยต่อกันธรรมะสวัสดีเจริญพร